ไงยังไงยังไง
หมู่ 1กับหมู่12ครับวอลเลย์บอลหญิงครับหมู่ 1กับหมู่12ถ้าพร้อมแล้วลงสนามได้เลยนะครับวอลเลย์บอลหญิงหมู่ 1กับหมู่12 ครับ
อ้าว หมู่หนึ่งไปฝ่ายทุ่ม
ไม่รู้ตัวนักกีฬาจะ
เอ้า ยังไงยังไงยังไง
เล่น อยู่หรือเปล่านะ
ขาวตรงแน่นอนรวบบอลไม่ได้ โอ้ โห ตั้งแต่เมื่อวานเพิ่งจะเห็นเตะไกลวันนี้ เอ้ากูวิ่งทางไหนกูวิ่งทางไหนเอ้ย บอลมันเด้งหนี บอลมันเด้งหนีเอ้า เอา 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 เอาบอลมันเด้งหนีเอาแล้วทำไงแล้วเอาไปทางไหนยังไง เอาแล้วเอาแล้ว เอาเอาแล้วเอาแล้ว
ไอ้กู ไม่ใช่หัวมงไว้ก่อนเหรอ
เดี๋ยวเปลี่ยนตัวแป๊บนึงกรรมการ ขอเปลี่ยนตัวหน่อยเอาเข้าไป เราเปลี่ยนได้ตลอดเวลาเอ้าเบอร์8เมื่อกี้ใส่เกงขายาวไปตัดขาเกงทิ้งอีกแล้ว เอ้ายังไงล่ะตัว ลงไป เกือบไป เอ้าหมู่หนึ่งก็บุกหนักเลยตอนนี้ เอาหมู่หนึ่งบุกหนักเลยเอายังไงล่ะไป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 ได้หรือไม่ได้หรือไม่เอา โอ้โห ขาวทุ่มขาวทุ่มหมู่10โอ้โหสุดยอดจริงๆ เอายังไง ยังไง ยังไงโอ้โห อ่อนโอ้ประตูบอกยิงอ่อนๆ <laughs> เอายังไงยังไงยังไงเอา เอา สองขาเตะเลยเขาเตะขาเดียวเอา ไม่ทัน นั่นเป็นอย่างนั้นไป ใช้ทักษะการเล่นเลยไม่ต้องฟังท่านผู้ชมข้างสนามเราดูลูกบอลอย่างเดียว กรรมการก็ไม่รู้จะ ผู้เล่นไม่รู้จะฟังใครแล้วคนสอนเยอะ เอายังไง เอาอย่ามัวซอยขายังไงนะ เอามา เอาเอาเอาแล้วอีธานีเอาแล้วตัวไงโอ้แน่นอนจริงๆเอาโหแน่นอน ผู้ใหญ่นี่ทำไงเอา แล้วเย้ โอ้โห เบอร์8นี่สุดยอดจริงๆ เอายังไงยังไง ยังไงยังไง นั่นเอาไปแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่ทำไงทำไงทำไงเป็นทำไงได้จริงโอ้โห แน่นอนมันจริงๆคู่นี้โอ้โหสุดยอดเลย ยังไง ดีแล้วดีแล้วเล่นดีทุกคนทั้งสองข้างเลยสองทีมเล่นดีจริงๆเอ้าผู้ใหญ่ดีทำไงผู้ใหญ่ดีทำไงเอาแล้วได้ไหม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 เอา ยังไงเอาเว้ย เอา โอ้โห ไม่พ้นก็ไม่พ้นเอา ท่านผู้ชมหัวใจจะวาย
เดี๋ยววอลเลย์บอลครับรอสักครู่ครับวอลเลย์บอลดูแลนักกีฬานะครับหมู่ที่หนึ่งยังอยู่ทั้งสองสนามเลยนะครับ เลยวอลเลย์บอลนี่น่าจะแป๊บนึงครับแป๊บนึง
โอ้เตะไกลๆเลยที่ประตู เอาแล้วเอาแล้วยังไงนะเอาแล้ว โอ้โหและแล้วก็หมดเวลา